สวัสดี ครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ ก๊อฟลูกแม่พวงแก้ว กับเรื่องเล่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่มีชื่อว่า ตำนาน รัตนปริตรนะครับ รัตนปริตร คนเก่าๆอาจ จะเคยได้ยินมาแล้วนะครับส่วนคนใหม่ๆอาจจะได้ยิน บ้างหรือไม่ได้ยินบ้าง ผมก็ ไม่รู้นะครับนี่สันนิษฐานเอา ซึ่งบท ซึ่งตำนานรัตนปริตรนะครับมีบท มีบทสวดว่า ขึ้นที่ที่ขึ้นต้นว่ายานี ทะภูตานิสมาคตานินะครับ แล้วสวดเรื่อยๆจนมาถึง สังฆังนมัสสามะ สุวัตถิโหนตุนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มักใช้ย่อนะครับ มักใช้ย่อ ท่องเพียงแค่ ตรงท่อนนี้นะครับยังกินจิแล้วก็ ยังวิราคัง ยัมพุทธเศรษโถ เยปุคลาเยสุปยุตตา จนมาถึง ขีนังปุรานังนะครับ นี่คือบทย่อนะครับ ย่อลงไปกว่านั้นอีกก็คือขีนังอย่างเดียวครับขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง เตขีนพีชาอวิรุณิฉันทานะครับประมาณนี้นะครับท่องไปจนจบ ส่วนส่วนบทรัตนปริตรบทนี้นะครับ ใครใครสวดแล้วนะครับ บ้างก็ว่าทำให้ได้รับความสวัสดีนะครับ และพ้นจากอุปสรรคอันตรายนะครับ และทีนี้ผมจะมาเล่าถึงตำนานนะครับ ตำนาน มีอยู่ว่า รัตนปริตรคือ ปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย แล้วอ้างคุณนั้นมาพิทักษ์คุ้มครองให้มีความสวัสดี มีประวัติเล่าว่า ในสมัยหนึ่ง เมืองเวสาลี เกิดฝนแล้ง ขาดแคลนอาหาร มีคนอดอยาก ล้มตายมากมาย ซากศพถูกโยนทิ้งนอกเมือง พวกอมนุษย์ได้กลิ่นศพก็พากันเข้ามาในเมือง ทำอันตรายคนในให้ตายมากขึ้น และยังเกิดอหิวาตกโรคระบาดอีกด้วย ทำให้เมืองเวสาลีประสบภัยสามอย่างได้แก่ ทุพภิกขภัยคือ ข้าวยากหมากแพง อมนุษยภัยคือ อมนุษย์และโรคภัย คือโรคระบาด ในขณะนั้นชาวเมืองดำริว่า เมืองนี้ไม่เคยเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ถึงเจ็ดรัชสมัย จึงกราบทูลเจ้าผู้ครองนครว่า ภัยนี้อาจเกิดจากการที่พระองค์ไม่ทรงธรรม เจ้าผู้ครองนครจึงมีรับสั่งให้ชาวเมืองประชุมกัน พิจารณาหาโทษของพระองค์ แต่ชาวเมืองไม่สามารถพิจารณาหาโทษได้ ทั้งหมดจึงปรึกษากันว่า ควรจะนิมนต์ศาสดาองค์หนึ่ง มาดับทุกข์ภัยนี้ บางคนกล่าวว่า ควรนิมนต์เดียรถีย์ บางคนกล่าวว่า ควรนิมนต์พระพุทธเจ้า ในที่สุดทุกฝ่าย มีความเห็นตรงกันว่า ควรนิมนต์พระพระพุทธเจ้าให้เสด็จมาโปรด ดังนั้นจึงได้ส่งเจ้าลิจฉวี สองพระองค์มาทูลนิมนต์เพื่อระงับภัยพิบัตินั้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงเมืองเวสาลี พระอินทร์พร้อมด้วยเทพบริวารเป็นอันมาก ได้มาเฝ้าในสถานที่นั้น ทำให้พวกอมนุษย์ต้องหลบหนีออกจากเมือง จากนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนพระปริตรนี้แก่พระอานนท์ และรับสั่งให้ท่านสาธยายรอบเมือง ที่มีกำแพงสามชั้นตลอดสามยาม พวกอมนุษย์ที่ยังเหลืออยู่ได้หลบหนีไปหมด เพราะกลัวอานุภาพพระปริตร ครั้นอมนุษย์หนีไปและโรคระบาดสงบลงแล้ว ชาวเมืองได้มาประชุมกันที่ศาลากลางเมือง และได้นิมนต์พระพุทธองค์มาในที่นั้น อันหนึ่ง สามคาถาสุดท้ายคือคาถาที่สิบหก ถึงสิบแปด เป็นคาถาที่พระอินทร์ หรือท้าวสักกะ ตรัสขึ้นเองโดยดำริว่า พระพุทธเจ้าทรงกระทำให้ชาวเมืองประสบสุข โดยอ้างสัตวาจาที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย เราก็ควรจะกระทำให้ ชาวเมืองประสบสุข โดยอ้างคุณของพระ รัตนตรัยเช่นกัน ฉะนั้นพระอินทร์จึงได้ตรัสสามคาถาเหล่านั้น เรื่องเล่าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ